สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสโรชา ยาวิจัย รุ่น สามสิบหกทับสอง วันนี้นะคะจะมาสาธิตย้อนกลับกลไกการคลอดค่ะ โดยวิดีโอนี้นะคะจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์สองอย่างค่ะ ก็คืออุ้งเชิงกรานนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาเด็กที่ทำจากผ้าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับพวกส่วนประกอบของเชิงกรานก่อนนะคะ โดยส่วนแรกนะคะก็คือ soft passage ค่ะ soft passage นะคะจะประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อ เส้นเลือด เส้นเอ็นนะคะ จะสามารถยืดขยายได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น bony pelvis ค่ะ bony pelvis นะคะจะเป็นส่วนที่เป็นกระดูกทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ilium ischium sacrum แล้วก็ coccyx ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการแบ่งเชิงกรานนะคะ โดยการแบ่งเชิงกรานนะคะ จะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ โดยส่วนที่อยู่เหนือมือนะคะ จะเรียกว่า false pelvis ค่ะ แล้วก็ส่วนที่อยู่ข้างใต้มือนะคะ จะเรียกว่า true pelvis ค่ะ จะเป็นส่วนทางนี้นะคะ โดย true pelvis นะคะ เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ช่องค่ะ โดยช่องแรกนะคะ ชื่อว่า inlet ค่ะ คือช่องเข้านะคะ จะมีลักษณะเป็นรูปไข่หนอนค่ะ ช่องที่สองนะคะ จะเป็นช่องตรงกลางค่ะ เรียกว่า cavity ค่ะ โดย cavity นะคะ จะมีลักษณะเป็นรูปกลมค่ะ แล้วก็ช่องที่สามนะคะ จะเป็นช่องออกค่ะ ช่องนี้นะคะ จะเป็นลักษณะที่เป็นรูปไข่ตั้งค่ะ โดยเชิงกรานนะคะ จะสามารถวัดได้ค่ะ โดยเราจะทำเป็นเส้น เอ พี diameter ค่ะ โดยเราจะสร้างเส้นสมมุติขึ้นนะคะ ส่วนที่อยู่เหนือปากกาขึ้นไปนะคะ เรียกว่า anterior ค่ะ แล้วก็ส่วนที่อยู่ด้านล่างปากกานะคะ จะเรียกว่า posterior ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นของ เอ พี diameter นะคะ เส้นนี้นะคะจะสามารถแบ่งได้อีกเป็น สาม เส้นค่ะ โดยเส้นแรกนะคะจะชื่อว่า True Conjugate Diameter ค่ะ โดยเส้นนี้นะคะจะวัดจาก Promontory of Sacrum นะคะ ถึงขอบบนของ Symphysis Pelvis ค่ะ เส้นที่สองนะคะ ชื่อว่า Obstetrical Conjugate นะคะ โดยเราจะวัดจาก Promontory of Sacrum นะคะ ถึงขอบส่วนกลางของ Symphysis Pelvis ค่ะ โดยส่วนนี้นะคะจะเป็นเส้นที่สั้นที่สุดค่ะ โดยมีขนาด สิบจุดห้า เซนติเมตรค่ะ เส้นที่สามนะคะ ชื่อว่า Diagonal Conjugate พัน โดยเราจะวัดจาก Promontory of Sacrum ถึงขอบล่างของ Symphysis pelvis ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ transverse diameter นะคะ จะเส้นนี้นะคะจะอยู่ระหว่าง iliomedial line นะคะ โดยจะมีความกว้างขขนาด สิบสาม เซนติเมตรค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น oblique ค่ะ จะเป็นวัดได้จากส่วนที่อยู่ตรง sacrum ต่อกับ ilium นะคะ เรียกว่า sacroiliac joint นะคะ โดย ถ้าเกิดว่าด้านนี้เป็นด้านขวาของคุณแม่นะคะ เราก็จะวางไว้แบบนี้ก็จะเป็น oblique ทางด้านขวาค่ะ แต่แล้วก็ด้านนี้เป็นด้านซ้ายคุณแม่นะคะ ก็จะเป็น oblique ซ้ายค่ะ ค่ะต่อมานะคะจะเป็นช่องกลางนะคะ cavity นะคะ โดยช่องนี้นะคะจะมีลักษณะกลมค่ะ โดยจะสามารถวัดได้นะคะจาก ischium spine ทั้งสองนะคะ หรือเรียกว่า interspinous ค่ะ โดยผู้หญิงนะคะจะมีลักษณะเชิงกรานเป็นแบบ gynecoid นะคะ ถ้าไม่ใช่ลักษณะนี้เนี่ยจะสามารถผ่านกลไกการคลอดได้ยากค่ะ โดยลักษณะความยาวของเส้นนี้นะคะ จะมีความยาว สิบถึงสิบจุดห้า เซนค่ะ ต่อมานะคะช่องออกค่ะ ช่องออกนะคะจะมีลักษณะเป็นเหมือนไข่ไข่ตั้งนะคะ โดยส่วนที่สำคัญเนี่ยจะเป็น coccyx ค่ะ โดยผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะ coccyx จะสามารถยืดขยายได้ถึง หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ โดยปกตินะคะจะมีความยาว สิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ แต่ถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์นะคะ จะมีความยาวได้ถึง สิบสาม เซนค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูขนาดของทารกนะคะ โดยเราจะดูขนาดตั้งแต่ศีรษะของทารกนะคะ ถึงบริเวณปลายเท้าของทารกนะคะ จะมีขนาด ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ลักษณะความยาวของศีรษะนะคะ จะมีความยาว หนึ่งในสี่ ของลำตัวของทารกนะคะ แล้วก็ความยาวระหว่างหัวไหล่แขนทั้งสองข้างของทารกนะคะ ทางเส้นนี้จะมีความยาวทั้งหมด สิบสาม เซนติเมตรค่ะ ต่อมานะคะ ศีรษะของทารกนะคะ จะประกอบไปด้วยกระดูกที่สำคัญค่ะ โดยด้านข้างของศีรษะทารกนะคะ จะแบบจะเป็นกระดูก parietal bone ค่ะ จะมี สอง ชิ้นนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ จะเป็นกระดูก frontal bone ค่ะ แล้วก็ทางด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นกระดูก temporal bone ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็น occipital bone ค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่า bregma ค่ะ หรือว่าเป็นกระหม่อมหน้านะคะ แล้วก็ส่วนนี้นะคะ จะเรียกว่า occiput ค่ะ จะเป็นส่วนของกระหม่อมหลังนะคะ โดยรอยต่อระหว่าง Bregma แล้วก็ occiput นะคะ จะเป็นเอ่อยอดศีรษะของทารกนะคะ หรือว่าเรียกว่า vertex ค่ะ ซึ่ง vertex เนี่ยจะมี suture ที่สำคัญนะคะ เรียกว่า sagittal suture ค่ะ จะเป็นเส้นแนวนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็การวัดศีรษะของทารกนะคะ เส้นที่ยาวที่สุดนะคะ จะเรียกว่า biparietal diameter นะคะ จะวัดจาก parietal bone ทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ทางด้านขวาค่ะ จะมีขนาดความยาวเนี่ย เก้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ แล้วก็มี bitemporal diameter นะคะ จะเป็น จะเป็นส่วนของ temporal bone ทางด้านซ้ายถึงทางด้านขวานะคะ จะมีขนาด แปดจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังมีเส้นที่สำคัญอีกเส้นหนึ่งนะคะ เรียกว่า เอส โอ บี ค่ะ หรือเรียกว่า Sub Occipitobregmatic นะคะ โดยเส้นนี้นะคะ ปกติแล้วทารกที่ normal level เนี่ยจะมีส่วนนี้นะคะนำออกมาก่อนนะคะ โดยเราจะสามารถวัดได้จาก bregma จนถึงใต้ occipital นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญสำหรับการคลอดเลยนะคะ ก็คือทารกเนี่ยจะมีการลดขนาดของศีรษะลงค่ะ โดยการลดขนาดนะคะ ทารกจะลดขนาดโดยการที่มีกะโหลกศีรษะนะคะ ซ้อนกันค่ะ โดยอย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็น parietal bone ค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ จะมีการซ้อนกันขึ้นมาค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ จะเป็น frontal bone ค่ะ แล้วก็ occipital bone นะคะ จะมีการซ้อนกันเข้าหา parietal bone ค่ะ ซึ่งการที่เด็กลดขนาดลงนะคะ ก็จะทำให้สามารถคลอดออกมาได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกลไกการคลอดค่ะ โดยกลไกการคลอดนะคะ จะเริ่มจากการเอ่อ engagement ค่ะ โดย engagement นะคะ จะเริ่มจากส่วนศีรษะของทารกนะคะ ส่วนที่กว้างที่สุดนะคะ หรือเรียกว่า biparietal diameter นะคะ จะเข้าสู่อุ้งเชิงกรานของคุณแม่นะคะ โดยผ่าน transverse line นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กก็จะมีการ flexion นะคะ โดยการ flexion นะคะ เกิดจากการที่เด็กได้มีการงองอตัวค่ะ โดยคางชิดอกนะคะ ซึ่งการที่เด็กเกิดแบบนี้ได้นะคะ เกิดจากการที่มดลูกของคุณแม่นะคะ เกิดการบีบตัวค่ะ ประกอบกับการที่ด้านหน้าของศีรษะของทารกนะคะ มีขนาดที่ยาวกว่า แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีขนาดที่เล็กกว่าหรือว่าสั้นกว่านะคะ หลังจากนั้นก็จะมีแนวแรงของ fetal axis pressure นะคะ ก็คือแนวแรงของกระดูกสันหลังของทารกนะคะ แล้วก็เมื่อทารกเข้าสู่อุ้งเชิงกรานแล้วก็จะมีแรงดันจากด้านนอกนะคะทำให้ทารกเนี่ยเกิดการงอตัวขึ้นมาได้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อทารกได้เข้าสู่อุ้งเชิงกรานแล้วเนี่ย ก็จะทำการ descent เข้าไป โดยจากการที่สาธิตนะคะ จะสาธิตจาก แอล โอ เอ ค่ะ เมื่อทารกเข้าสู่อุ้งเชิงกรานแล้วนะคะ ก็จะทำการเกิด internal rotation นะคะ โดยเราจะสังเกตว่า เส้นของ sagittal suture นะคะ มันจะตรงกับ เอ พี diameter นะคะ หลังจากนั้นเด็กก็จะเกิดการคลอดออกมาค่ะ เรียกว่า birth of head extension นะคะ โดยเราจะเห็นตา จมูก แล้วก็ปากค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กก็จะทำการสะบัดกลับค่ะ เมื่อเด็กทำการสะบัดกลับแล้วนะคะ ก็จะเกิด extension rotation นะคะ สี่สิบห้า องศาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กก็จะเริ่มคลอดด้วยแขนที่อยู่ทาง symphysis ออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการคลอดลำตัวออกมาเรียกว่า expulsion ค่ะ